สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วเราแบ่งปันการถักยางรัดผมไปแล้วนะคะ ค่ะ เป็นดอกบานล้วนๆ คลิปนี้เรามาถักดอกแบบตูมแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีใบสลับด้วยค่ะ ใช้ไหมพรมเส้นเล็กนะคะ สีพลาย เข็มถักโครเชต์เบอร์ 2/0 ของทิวลิปค่ะ ค่ะทำให้เป็นห่วงก่อนนะคะ เหมือนเราถักโซ่ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ รอบวงเลยทั้งหมด60ค่ะ หรือท่านอาจจะถักมากกว่า60ก็ได้นะคะ ถักทับเส้นข้างล่างค่ะ ถักรอบวงแล้ว เลื่อนห่วงค่ะ แถวถัดไปถักโซ่3เว้นไป1หลักค่ะ ค่ะ ควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ โซ่3เว้นไป1หลักค่ะ ควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ ค่ะ โซ่3ทำแบบนี้จนรอบวงค่ะ เว้นไป1หลัก คอทอบนหลักถัดไปค่ะ ถักวนมาโดยรอบแล้วนะคะ ทั้งหมดจะได้30ช่อง ช่องสุดท้ายคือช่องที่30ปิดแถวด้วยการถักโซ่1ค่ะทำพอ1คอนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แถวถัดไปค่ะ ถักโซ่9นับโซ่ลงมาค่ะ1 2 3 4ค่ะทำพอ1คอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่4ค่ะแทงเส้นเดียวค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด2เส้นค่ะ ค่ะให้ไหมค้างในเข็มก่อนนะคะ ยังไม่ปลด ทำพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงหัวเข็มในหลักเดียวกันค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ปลด2เส้น ค่ะให้ไหมค้างในเข็มอยู่อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ทำพอ1คออีก1ครั้งค่ะ ปลด2เส้น ค่ะมีไหม4เส้นอยู่ในเข็มค่ะ ปลดพร้อมกันทั้งหมดค่ะ ค่ะจะได้กลีบดอกไม้1กลีบนะคะ ถัดไปถักโซ่ขึ้นไป4ค่ะ ทำพอหนึ่งคอค่ะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ค่ะแทงหัวเข็มค่ะผ่านสองเส้นข้างล่างนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะทำเหมือนกลีบแรกค่ะ ปลดสองเส้นก่อนให้ไหมค้างในเข็มก่อนนะคะ ทำพอหนึ่งคอค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ในหลักเดียวกัน ปลดไหมสองเส้น ทำพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะก็จะมีไหมอยู่สี่เส้นในเข็มค่ะ ปลดทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะ จะได้กลีบดอกไม้สองกลีบ ค่ะ พับกลีบประกบกันนะคะลงมาค่ะ แทงหัวเข็มค่ะในโซ่ที่สี่นะคะที่เราถักกลีบ เกี่ยวไหมออกมาทำควักธรรมดา หนึ่งครั้งก่อนค่ะ ปิดกลีบนะคะสองกลีบนี้ ค่ะจะมีโซ่ค่ะที่เราถักไว้นะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็มีโซ่นะคะสามโซ่ค่ะประกบกันค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ค่ะก็จะได้ดอกตูมแบบนี้นะคะ ค่ะถัดไปค่ะถักโซ่ห้า เอาหน้างานขึ้นมานะคะ ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ตรงในโซ่สามค่ะ ถักเหมือนกันค่ะโซ่เก้า ค่ะนับลงมาค่ะจับโซ่ที่สี่ค่ะ ค่ะทำพอหนึ่งคอค่ะทำเหมือนกันค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสี่ ทำพอหนึ่งคอค่ะ ถักสองกลีบค่ะ ประกบลงมานะคะ แทงหัวเข็มในด้านที่เป็นโซ่ค่ะ เกี่ยวไหมออกมาควักธรรมดาหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ ถักโซ่ห้า ถักแบบนี้นะคะ รอบเลยค่ะ ส่วนท่านที่ใช้ไหมเส้นเล็กถัก ตรงนี้อาจจะเพิ่มหลักก็ได้นะคะให้ตุมๆใหญ่ขึ้นได้30ดอกพอดีค่ะ เลื่อนห่วงค่ะจบแถวแล้วนะคะ ด้านหลัง ค่ะตัดไหมก่อนนะคะยังไม่ต้องเก็บงานนะคะเดี๋ยวเราเก็บพร้อมกันกับสีเขียว เปลี่ยนสีไหมในระหว่างดอกนะคะเราจะเห็นหลักควักธรรมดาค่ะ ค่ะอยู่ระหว่างกลางนะคะโซ่5ค่ะ เราเอาดอกลงก่อนนะคะ ค่ะแทงหัวเข็มค่ะในหลักควักธรรมดาค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมสีเขียวขึ้นมาค่ะ ถักโซ่ค่ะ1โซ่แล้วนะคะค่ะในระหว่างที่ถักเราเก็บไหมเส้นนี้ไปด้วยนะคะ ค่ะเพื่องานจะได้ไม่หลุด ค่ะประมาณ4โซ่ค่ะ เราก็ตัดไหมออก ถักโซ่ขึ้นไปอีก5โซ่นะคะ ค่ะเป็นทั้งหมด9โซ่ค่ะ นับโซ่ลงมาค่ะ1 2 3 4ทำพอ1คอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่4ค่ะ ถัดไปค่ะทำพอ2คอค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงหัวเข็มในหลักเดียวกันค่ะ ค่ะตรงนี้เกี่ยวไหมเอาเส้นเดียวนะคะตรงโซ่ เกี่ยวไหมออกมาค่ะปลดทีละ2เส้นค่ะ ค่ะถัดไปทำปลายกลีบ โซ่2ค่ะแทงหัวเข็มลงข้างล่างเลยนะคะ ระหว่างกลางหลัก2หลักนี่ค่ะ ทำควักธรรมดา เสร็จแล้วทำพอ1คอค่ะพันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในหลักเดียวกันค่ะ ถัดไปโซ่3ค่ะปิดกลีบค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมา ค่ะเราจะได้ใบ1ใบแบบนี้นะคะ ถัดไปใบที่2โซ่4ค่ะทำพอ1คอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่แรกค่ะ จะได้ใบ2ใบแล้วนะคะติดกัน ต่อไปถักโซ่5เราเว้นดอกไป1ดอกค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ ในดอกถัดไปจะมีควักธรรมดาอยู่ข้างล่างนะคะ แทงหัวเข็มค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมา ถัดไปก็ถักเหมือนใบแรกนะคะ โซ่9 สองกลีบเหมือนกลีบแรกนะคะ โซ่5ตรงนี้เราก็เว้นไป1ช่องนะคะ ค่ะใบถัดไปก็จะถักแบบนี้นะคะ คือหลังจากถักใบเสร็จแล้วก็เว้นไป1ดอกนะคะ ค่ะแล้วมาลงช่องดอกถัดไปค่ะนี่ค่ะสลับไปนะคะทั้งหมด15ช่อง แทงหัวเข็มค่ะ ในช่องแรกที่เราเริ่มถักใบค่ะ ลงในหลักควักธรรมดาค่ะเลื่อนห่วงออกมา ใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ ซ่อนปลายไหม ตามแนวถักนะคะ การใช้เครื่องหนีบผมทุกครั้ง หนีบปล่อยหนีบปล่อยนะคะ หนีบพอประมาณค่ะพอให้ใบสวยขึ้นได้ยางรัดผมอีกหนึ่งแบบแล้วนะคะค่ะต้นทุนไม่มากค่ะแต่อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ
ขึ้น
สวัสดีค่ะ